น้ำแข็ง
นี่ โอ้นี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะเช้านี้ก็เป็นเช้าแรกนะคะที่คุณครูได้มาพักค้างที่บ้านของหลานในเมืองไบวินแอมเซ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะอุณหภูมิตอนนี้นะคะ-10ค่ะ หนาวมากเลยนะคะเวลาตอนนี้พระอาทิตย์เพิ่งจะเริ่มขึ้นนะคะ ขึ้นเวลา 8:30 น.ค่ะเพื่อนๆค่ะมาดูบรรยากาศตอนพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นนะคะว่าสวยงามมากเลยคุณครูออกมาข้างนอกเพื่อจะต้องมาเปิดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวยงามในยามเช้าที่สวิตเซอร์แลนด์ เห็นไหมดูสิคะบรรยากาศตอนเช้า หนาวมากเลยนะคะหิมะ ตอนนี้ยังเป็นฝอยอยู่หรือเปล่าคะโอ้ยังนุ่มอยู่เลยนี่
อืม
ยังโอเค
เฮ้
ว้าย
ยเย็นเจี๊ยบ เออ
สวยๆเราก็ดูตรงนี้นะคะนี่ที่พื้นข้างล่างเห็นไหมคะ ขาว สังเกตเสียงนะ เดี๋ยวกูจะให้ดูอะไรสักอย่างนี่ มือสั่น นี่ต้นเนี้ยโอ้ย จะซูมหน่อย จะซูมหน่อยนี่ดอกสวยมากนี่ แค่นี้ เขาทนความหนาวมากเลย เห็นไหมคะเนี่ย สั่น อันนี้ก็น่าจะ9 โมงกว่าแล้วนะเป็นไงคะไหนลองบอกมาหน่อยสิเนี่ย
อากาศหนาวมากค่ะเมื่อเช้า 11ติดลบ11องศาค่ะ
หนาวมาก ใช่แต่เมื่อวานที่เรามาถึง
ติดลบ เท่าไหร่คะ4 องศา
4 หรือ 5 องศา
ค่ะ
หิมะตกค่ะแต่ตอนนี้ติด-10หิมะไม่ตก
หิมะไม่ตก
แต่ว่าเป็นไง ยังหนาวแต่ถ้าพูดถึงจริงๆก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่นะ
ค่ะค่ะไม่หนาวเหมือนบ้านเรา
พอเรามาสัมผัสจริงๆแล้วติดลบก็ยังแบบไงอะยังพอทนไหวอยู่เนี่ย ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ออกเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศข้างนอกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าน้องๆเขาบอกว่าให้เราปรับ สภาพร่างกายก่อน
ค่ะใช่
แล้วก็ทราบมาว่าเราจะต้องไปค้างในเขาบนภูเขานะคะ
อ๋อ
เอาลองจับหน่อยสิว่าไอ้ที่หนู
หิมะ
ยืนใกล้ๆเนี่ยมันอะไร
เนี่ยนะคะ
เมื่อกี้ครูจับมาแล้วเนี่ย
เนี่ยอ๋อนี่
อันนี้ยังหลงเหลืออยู่นะคะเนี่ย่
นี
นี่
นี่โอ้
โอ้ย
มือแข็งแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เมื่อวานลองชิมแล้วใช่ปะ
เมื่อวานชิมแล้วค่ะ
เมื่อวานลองชิมแล้วรสชาติก็เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราใช่ไหม
ค่ะเหมือนน้ำแข็งใส
อืม
ค่ะ
อืม
รอบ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 บ้านพักเป็นหิมะทั้งหมดเลยนะคะที่พื้น
อืมอืม ค่ะแล้วสังเกตไหมว่าแถวเนี้ยไม่มีคนเลยอะ
ใช่เขาอยู่แต่บ้านใครบ้านมัน
นะ เขาไม่ไปไหนกันเลยอะ
ค่ะ
เออมีพวกเราอยู่ <laughs> เหมือนพวกเรามายืนอยู่ในเมือง่
ใช
อะไรเขาเรียกว่าเมืองลับแลประมาณว่า
ค่ะไม่มีคนรถลาไม่มีอะค่ะ
อืมผิดจากบ้านเรานะ <laughs> ความวุ่นวายบ้านเรา
ค่ะ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงคนเลย
เออ แล้วอากาศเป็นไง
อากาศก็เย็นมาก
เออแล้วอากาศสุขภาพทำไหม
สุขภาพดีค่ะ
อืมเรานึกว่าเรามาอยู่ที่นี่หนาวๆแล้วเรา
ค่ะ
อากาศดีมากอากาศดี
จมูกโล่งเลยค่ะ
อืม
แล้วจะรายงานใหม่นะคะ ใส่หมวก
หนาวที่สุดในโลก
หนาวที่สุดสุริยาหนาวไหม
หนาวจ้ะ
ล่ะ
ไม่ได้ใส่เสื้อกับเขา
นี่
เกิดมาในชีวิตก็เจอความหนาวที่สุดในชีวิตจ้า
มือเย็นเจี๊ยบ เอาดอกแครมาวางไว้เมื่อคืนแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูดอกแคกันเนาะ
เดี๋ยวมาดูดอกแคกันนะคะ
อืม โอ้ยแข็งแข็งตึกเลย
หนาวจริงไม่รู้สึกหนาวจริง
ดูไม่รู้สึกใช่ไหมแต่หนาวจริงๆโอ้ย
หนาวจริง
ไกลๆก็เป็นทะเลหิมะนะคะวันนี้เดี๋ยวแดดออกเขาบอกว่าหิมะก็จะเริ่มละลายค่ะ
เยี่ยม กำลังดูค่ะดูรูปกัน <laughs> รูปความหนาวพระอาทิตย์เริ่มขึ้นตอนนี้เราก็เก็บภาพกันได้พอสมควรในเช้าวันแรกที่เรามาค้างนะคะ ตื่นขึ้นมาก็เราก็เป็นกิจวัตรนะคะ ดื่มกาแฟด้วยกันเลยค่ะนี่ อาหารมื้อเช้าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ นี่
มื้อเช้ามื้อแรก
อาหารมื้อเช้ามื้อแรกของเรานะคะนี่น้องชายน้องบุญชอบน้องสาวน้องสุริยา <laughs> มาสวิตค่ะแล้วก็เราก็มากินอาหารที่สวิตแบบนี้
หลานกลัวจะไม่คุ้น
น่าทานไหม <laughs> เลยให้ปรับสภาพก่อนนะ
ให้ปรับสภาพก่อน